สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion คลิปนี้มาทำเสื้อคอวี แขนกุด แล้วก็มีระบายที่กึ่งกลางหน้านะคะ ชิ้นหน้าที่กึ่งกลางจะยาวกว่าตัวเสื้อนิดหน่อยค่ะ เสื้อตัวนี้จะทำจากแพทเทิร์นมาตรฐานนะคะ ซึ่งใครที่มีแพทเทิร์นมาตรฐาน ก็เอามาใช้ได้เลยค่ะ รอบอกจะบวก แปดเซนติเมตรนะคะ ซึ่งใช้จากแพทเทิร์นมาตรฐานได้เลยค่ะ แล้วก็มาปรับเอานะคะ ดิฉันจะสาธิตในผ้าแทนกระดาษนะคะ ก็กดรอยออกมาเลยค่ะ จากฝั่งเข้าหาตัวให้วัดเข้าไป สิบสองเซนติเมตรนะคะ เพราะว่าในส่วนนี้จะทำเป็นระบายค่ะ แล้วก็กดรอยออกมาเป็นชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง ในส่วนของเกล็ดไม่ต้องค่ะ ต้องการแค่อกห่างแล้วก็อกสูงนะคะ ก็วัดออกไปนะคะ อกห่างเท่าไหร่ อกสูงเท่าไหร่ก็กำหนดจุดไว้ มาทำชิ้นหน้ากันก่อนนะคะ จากจุดอกให้วัดลง สองเซนติเมตร ในส่วนนี้จะปิดวงแขนนะคะก็ตีเส้นออกไปนะคะ จะปิดวงแขน หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จะปิดสองจุดนะคะ แล้วก็จุดนี้ให้แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ปิดเกล็ด หนึ่งเซนติเมตร ประมาณนี้นะคะในส่วนนี้ ก็ปิดเกล็ดเหมือนกันค่ะ ก็ตีเส้นลงมานะคะ ก็ตีเส้นลงไปเลยค่ะ จะปิดคอ หนึ่งเซนติเมตร แพทเทิร์นมาตรฐานที่ใช้ จากจุดเอวให้วัดลงไป ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะปิดเกล็ดในส่วนของคอเสื้อ แล้วก็ตรงแขนค่ะก็ปิดเกล็ดกันก่อนนะคะ จะทำให้ดูคร่าวๆนะคะ ทุกคนคงมีความเข้าใจกันอยู่แล้วนะคะ ในการปิดเกล็ดปิดเกล็ดแล้วก็จะมีเกล็ดข้างตัวด้วยค่ะ เมื่อปิดกริดก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ เส้นบ่าหน้า สมมุติว่า สิบหกเซนติเมตรนะคะ ก็ตีเส้นออกไปค่ะ แล้วก็ให้เก็บเข้ามาสัก หนึ่งจุดห้า ค่ะ เส้นข้างคอวัดออกไป สี่จุดห้า เซนติเมตร ปลายตะเข็บไหล่วัดเข้า หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จากจุดนี้นะคะ ให้วัดขึ้น หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งวงแขนชิ้นหน้าผ่านจุดที่กำหนดไว้ค่ะ ส่วนระบาย จากจุด อกนะคะ ให้วัดลงไป สิบ เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นมาที่กึ่งกลางหน้า แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นข้างคอค่ะ ชายเสื้อกึ่งกลาง ให้วัดลง สาม เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนระบายนะคะ ซึ่งจะติดกับเสื้อเลยค่ะ จากจุดอกให้วัดขึ้นมา สี่ เซนติเมตร แล้วก็จากจุดเส้นข้างคอตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เสื้อชิ้นหน้าจะเป็นการตัดสองครั้งนะคะ ชิ้นหนึ่งจะมีเป็นระบาย อีกชิ้นหนึ่งไม่มีระบายนะคะ จะพับแบบนี้นะคะ แล้วก็ ส่วนนี้ก็คือ อีกชิ้นหนึ่งค่ะ ก็ตัดไปตามนี้นะคะ ในส่วนของข้างตัวนะคะ จากจุดสะโพกเดิมก็ให้วัดออกไป สอง เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับเส้นอก แล้วก็วัดเข้าเก็บเอวสักหนึ่งเซนติเมตรค่ะ แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเส้นข้างตัว ให้วัดลงห้าเซนติเมตร ส่วนนี้ให้ตัดนะคะ แล้วก็ในส่วนที่เหลือ ก็แทรกกระดาษ สมมติว่าแทรกกระดาษนะคะ จะได้ประมาณ สองถึงสองจุดห้า เซนติเมตร ก็ทำเกล็ดสิบเซนติเมตร ก็แทรกกระดาษไว้ค่ะ ในส่วน เกล็ดที่แยกออกไปนะคะ สมมติว่า สองจุดห้า เซนติเมตร ชายเสื้อ ก็ให้วัดลงไป สองจุดห้า เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นกึ่งกลางหน้าค่ะ ซึ่งเมื่อเวลาเก็บเกล็ดนะคะ ชายเสื้อก็จะเท่ากับชิ้นหลังนะคะ เพราะว่าชิ้นหลังจะไม่มีการปิดเกล็ด ในส่วนของเส้นข้างคอ ก็กดคอลงครึ่งเซนติเมตรค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัดออกมานะคะ ชิ้นที่มีระบายก็ตัดออกมาชิ้นหนึ่ง ชิ้นที่มีไม่มีระบายก็ตัดออกมาแค่กึ่งกลางนะคะ แล้วก็จากจุดสี่เซนติเมตรที่กำหนดไว้ก็ตัดออกมานะคะ ตัดออกมาเป็นแพทเทิร์นก่อนค่ะ ต่อไปก็มาดูในส่วนของชิ้นหลังค่ะ ชิ้นหลังก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ เพราะว่าเป็นเสื้อสวมหัว กึ่งกลางหลังให้วัดลงสี่เซนติเมตร เส้นข้างคอ สี่จุดห้า เซนติเมตร ปลายตะเข็บไหล่วัดเข้าไป หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็โค้งคอหลังค่ะ เส้นอกวัดขึ้นมา หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เท่ากับชิ้นหน้า แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหลังค่ะ จากจุดอก ก็วัดลงไปตรงๆนะคะ ก็ตีเส้นลงไปตรงๆเลยค่ะ แล้วก็ความบานของสะโพกวัดออก สอง เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นอก แล้วก็วัดเข้าเก็บเอว หนึ่ง เซนติเมตร ตีเส้นใหม่ค่ะ ซึ่งในส่วนของชิ้นหน้า ให้ลองเก็บเกล็ดดูนะคะ แล้วก็ตีเส้นใหม่ วัดดูว่าเท่ากับชิ้นหลังหรือเปล่านะคะ ก็โอเคอยู่ค่ะ ทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง ให้เก็บชายนิดหนึ่งนะคะ เข้าสักหนึ่งเซนติเมตร ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลัง แล้วก็ตีเส้นใหม่นะคะ ชิ้นหลังก็ตีเส้นเหมือนกันค่ะ ชิ้นหลังก็เก็บคอนิดหนึ่งค่ะ ในส่วนของรอบรักแร้ทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลัง ให้วัดดูก่อนนะคะ ได้เท่าไหร่ ถ้ารอบรักแร้กว้างเกินไป ก็ให้เก็บในส่วนนี้นะคะ ส่วนปลายตะเข็บไหล่สักนิดหนึ่งทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง ซึ่งถ้าสมมุติว่ารอบรักแร้วัดไว้ สามสิบหก เซนติเมตร เมื่อวัดชิ้นหน้าชิ้นหลังรวมกัน ก็ไม่ควรเกิน สี่ถึงห้า เซนติเมตรนะคะ ก็จะอยู่ราวๆ สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ซึ่งเมื่อตัดแพทเทิร์นออกมานะคะ เวลาวางผ้า ก็วางสองครั้งนะคะ ชิ้นที่มีระบายก็วาง หนึ่งชิ้น แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง ให้ฟั่มลงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ฟั่มลงเวลามาต่อกัน ผ้าก็จะ อยู่กันคนละทางค่ะ จะผิดด้าน ส่วนชิ้นหลัง ชิ้นหลังก็ปกติค่ะ เวลาวางผ้าก็แค่วางสันทบค่ะ เวลานำมาประกอบกันสมมุติง่ายๆนะคะ กึ่งกลาง ก็วางลงที่กึ่งกลางนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะห้อยลงมาค่ะ แค่อธิบายคร่าวๆนะคะ รายละเอียดการวางผ้าและวิธีเย็บมีอีกคลิปหนึ่งต่อจากนี้นะคะ ดิฉันจะทำรีวิวไว้ค่ะ ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของ Saowanee's Fashion ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ